ฮัลโหล สวัสดีเรา Atompakon นะฮะ มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยที่วันนี้คุณภาพเสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าอีฉันมีไมค์แต่ว่าอีฉันหา Memory Card มันไม่เจอ
เอาไปไว้ไหนอะมันก็ไม่ได้ถูกเลยนะเว้ย
ค่ะคุณกิติค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตจะไม่ใช้ไมโครโฟนนี้นะคะก็ใช้เป็นไมค์กล้องแทนค่ะ ในคลิปก่อนๆนะฮะเราได้ให้ทุกคนใส่แฮชแท็ก AskAtompakon นี่นะมานะคะทั้งคอมเมนต์ Facebook แล้วก็ Twitter วันนี้เรามานั่งตอบคำถามกันจ้ะ อันดับแรกเราจะไปกันที่ Twitter กันนะคะพี่คะทำไงถึงจะลืมคนที่เราชอบได้ล่ะคะ แกคือถ้าเรารู้สึกดีกับใครจริงๆเราก็คงจะไม่ลืมเขาง่ายๆถูกใช่ไหมมันมีแต่จะสามารถค่อยๆให้มันเฟดไปค่ะคุณผู้ชมโดยการหาเป้าหมายใหม่มาทดแทนคนเก่าที่เขาไม่เอาเรา นะคะคนเก่ามันก็ไม่หายไปไหนหรอกแต่คนใหม่มันสดใหม่กว่ามันน่ากินกว่าไงเพราะงั้นลูกหาผัวใหม่ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเจอผู้ชายนอนอยู่ข้างๆคำถามแรกที่จะถามคืออะไรคะแบบไหนครับอยนนสสพี่ตอมเคยอยากจะเลิกทำ YouTube บ้างไหมเพราะอะไรขอให้ถึง 400,000 ซับเร็วๆนะข้อที่ 1 ถึง 400,000 ซับแล้วค่ะ เคยอยากเลิกทำไหมก็เคยคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานที่บ้านฐานะดีอะไรขนาดนั้นนะคะที่จะสามารถแบบ ฉันไม่ทำงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มีบางทีที่มันเหนื่อยไม่บางทีทุกๆครั้งมันเหนื่อยเพราะว่าฉันทำคนเดียวนะไม่มีทีมงานไม่มีใครมาช่วยตัดต่อใครมาช่วยถือกล้องอ่ะบาบาบากูทำแม่งของกูคนเดียวมันก็เลยมีเหนื่อยมีท้อบ้างว่าเฮ้ยที่ทำไปนี่มันคุ้มกับงานหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคือมันก็เหนื่อยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าฉันหยุดทำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว เพื่อที่จะมีเงินนั่นเองค่ะเพราะฉันได้ทิ้งอาชีพอื่นๆของฉันไว้แล้วมาทำยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะครับเพราะงั้นถ้ากูไม่ทำยูทูบเบอร์กูจะเอาอะไรแดกฮัลโหลยังไงก็ขอความกรุณาสปอนเซอร์เข้ารัวๆด้วยค่ะสาธุ พี่อะตอมเล่าประสบการณ์จัดฟันให้ฟังหน่อยจิเอาสั้นๆนะใครอยากจัดฟันนะ1มันเจ็บมันทรมาน มันเหนื่อยมันล้า2มันเปลืองเงินมาก มากเลยและ3มันต้องโคตรโคตรโคตรดูแลกว่าเก่ากว่าเดิมเลยอ่ะคืออีนี่จัดฟันเพราะว่าฟันห่างเมื่อก่อนแล้วก็คิดว่าแค่ฟันห่างเฉยๆก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่พอไปตรวจปุ๊บมันมีมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมมันมีการผุของฟันมันมีการบลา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 ปัญหาต่างๆที่เราไม่ได้แบบไปหาหมอบ่อยๆนะเพราะงั้นเด็กๆไปแปรงฟันเดี๋ยวนี้เลยค่ะไปแปรงฟันเดี๋ยวนี้เลยค่ะอย่าให้มันเป็นปัญหาลุกลามขึ้นมาตอนโตแล้วมาแก้ทีหลังมันเปลืองเงินมันแพงมากค่ะคุณผู้ชมตอนนี้จัดฟันมาได้1 ปีแล้ว โคตรรำคาญชิบหายเลยเมื่อไหร่กูจะผ่านตรงนี้ไปได้สักทีวะ แล้วประเด็นคือใช้เงินตัวเองด้วยไงมันเป็นรายจ่ายที่แบบ คือถ้ากูดูแลฟันมาตั้งแต่เด็กนะ กูก็คงไม่ต้องมาจ่ายกับตรงนี้ให้เสียเงินเสียทองอะไรเยอะแยะ ไปแปรงฟันกันเด็กๆไปแปรงฟันพี่หน้าใสจังทำไงเคล็ดลับความงามความหน้าขาวใสที่ทุกคนเห็นในวิดีโอนี้นะคะ ง่ายๆเลยเราใช้สิ่งที่เรียกว่า ฟิลเตอร์ <laughs> คือเราก็มีการปรับสีปรับภาพเพื่อให้วิดีโอออกมาดูดีแหละคือถ้าไม่ปรับปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนก็จะเห็น มันเป็นเรื่องของแสงของเงาของการจัดภาพให้มันออกมาดูดีอะไรอย่างงี้นะถ้าที่ฉันจะทำได้นั่นแหละฮะคือถ้าไม่มีไฟเดี๋ยวฉันต้องปิดไฟก่อนคือถ้าไม่มีไฟ มันก็จะ อันนี้ก็แสงของห้องปกติของฉัน ส่วนนี้คือไฟหมายเลขหนึ่ง ส่วนนี้คือไฟหมายเลขสอง เห็นไหม มันเป็นเรื่องของการ production สร้างภาพให้ในกล้องมันดูดีขึ้นเหมือนกับที่ทุกคนเห็นในโฆษณาในทีวีนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ YouTube บ้างดีกว่าคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปถามเราใน Twitter หน่อยเพราะมันง่ายต่อการเลื่อนดูเลื่อนหามากๆเลยสปอนเซอร์ได้เงินไหมได้ คือหลายคนไม่ชอบกันที่สปอนเซอร์เข้ามาช่วยสนับสนุนวิดีโอของยูทูบเบอร์หลายๆหลายคลิปหลายคนนี่นะฮะ แบบรำคาญบ้างแหละแบบไม่เอาไม่ขายของอีกแล้วอะไรเงี้ยคือก็ต้องเข้าใจแหละว่า แปลว่าเงินที่ได้จาก YouTube โดยตรงเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ช่วยให้เรามีข้าวกิน มีชีวิตอยู่ได้ด้วยสปอนเซอร์เหล่านี้นอกจากคุณผู้ชมที่มากดดูคลิปเราแล้วเนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ท่านสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่มาคอยสนับสนุน ยูทูบเบอร์น้อยๆอย่างเรานะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าเกลียดกันเลยนะ อ้อแล้วคลิปไหนที่เป็นสปอนเซอร์เราก็จะเขียนไว้เลยว่านี่คือสปอนเซอร์นะมีคำว่า ad อยู่ข้างหลังวิดีโอจะได้เตรียมใจก่อนกดเข้ามาดูว่าอ๋อเดี๋ยวจะมีการขายของเกิดขึ้นมีกล้องกี่ตัวคะมีตัวเดียวครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะฮะ Sony A5100 จ้ะ กูยังใช้ตัวเดิมเพราะกูจน นั่นแหละค่ะสปอนเซอร์กล้องค่ะเข้ามาหน่อยค่ะอยากได้กล้องจังเลย <laughs> พี่ครับทำไมผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเพศไหนเลยอะครับผมควรแบ่งเพศว่าเป็นเพศอะไรดีอะครับคุณน้องพี่ว่าน้องอาจจะยังไม่เจอคนที่ชอบจริงๆหรือเปล่าแล้ววันหนึ่งพอเราเจอคนที่ชอบแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณน้องเนี่ยไม่มีความรู้สึก วูบวาบกับเพศใดๆเลยมันมีศัพท์ที่เรียกว่า asexual asexual หรือเปล่าไว้เรียกกลุ่มคนประเภทนี้อยู่ก็คือการไม่มีความรู้สึกชอบหรือสนใจต่อเพศใดๆเลยเหมือนที่น้องเป็นอยู่ แค่ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดแปลกไม่ใช่การเป็นโรคร้ายแรงใดๆเลยมันแค่รสนิยมหนึ่งเท่านั้นเองนะคะไม่ใช่เรื่องผิดเลยหนูเป็นปกติเหมือนทุกคนลูกไม่ต้องไปกังวลนะมันมีคนประเภทนี้อยู่แล้ว แต่ไม่สามารถฟันธงได้นะเพราะว่าคนที่รู้ตัวดีก็คือหนูไม่ใช่พี่ค่ะ อะไรอ่ะพอแล้วค่ะวันนี้พอแค่นี้แล้วค่ะดิฉันง่วงแล้วค่ะ ใครมีคำถามนะคะอย่าลืมใส่ #AskAtompakon ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Twitter นะคะเราจะหยิบมาอ่านมาตอบคำถามกันในครั้งต่อๆไปไป Twitter เหอะขอร้องอย่าลืมไปกดติดตามช่องที่2ของเราด้วยนะคะช่องสำรองช่อง Vlog นี่ อยู่ตรงนี้วะสักแห่งนะฮะในจอนี่แหละไปแล้วเราเจอกันใหม่ see you later bye.